มื้อนี้ได้ผักบุ้งนะครับเด้อ มื้อนี้สิผัดผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วเนี่ย นี่แหละครับ เอามาทำอาหาร สวยๆ งามๆ เก็บมาจากสวนจากไร่จากนา มาครับ มา กำลัง เดี๋ยวจัดแจงก่อน เดี๋ยวสิมาผัดให้เบิ่งครับพี่น้อง โอเคครับ ร้อยครับพี่น้องครับ ผักบุ้งงามๆ เลยนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดง ตั้งเตาขึ้นพี่น้อง ตั้งเตาขึ้นเลย ใส่น้ำมันลงไป ควันกรุบเลยพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งไฟแดง แต่ไฟไม่แดง น้ำมันหอย น้ำมันหอย หนักๆ หน่อย น้ำตาล พอ แซ่บบ่พี่น้อง น่าอร่อยมาก เรียบร้อย ใส่จาน นี่พี่น้องเรียบร้อย เอาไปกินครับบาดนี้ เสร็จสมบูรณ์ ผัดผักบุ้งไฟแดง โอเคครับผม ข้าวมื้อนี้ อันนี้ผัดผักบุ้ง ข้าวมื้อนี้ มีแต่แนวผัดมื้อนี้ อาหารเจนะครับเด้อ อันนี้ก็ผัดใส่หมู อันนี้ อาหารเจ นี่แหละ ออกมา ซิมเบิ่งอันนี้ก่อนนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงเฮานี่ เป็นแนวใด นี่ เบิ่งดู แซ่บ แซ่บ รสชาติออกหวานๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อน